สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quietly Epic ยิ่งใหญ่แบบเงียบๆ ในเส้นทางชีวิตของมนุษย์ บางครั้งชัยชนะไม่ได้อยู่ที่ความแข็งแรงหรือความรวดเร็ว แต่ขึ้นอยู่กับว่าใครเข้าใจคนได้ลึกซึ้งกว่า ขงเบ้ง ยอดกุนซือผู้เปลี่ยนประวัติศาสตร์สามก๊ก เคยกล่าวว่าการรู้จักใจคนคืออาวุธที่ไม่มีใครต้านได้ วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับ ยี่สิบ จิตวิทยา เคล็ดลับที่ขงเบ้งเองยังต้องยกย่อง ศิลปะการอ่านใจคนที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลข้อหนึ่ง ดูแววตา แววตาเป็นภาษาที่ลึกซึ้งกว่าคำพูดหลายพันเท่า คนที่ซื่อสัตย์จริงใจจะมองสบตาได้อย่างนิ่งสงบ แต่คนที่มีความลับหรือจิตใจไม่มั่นคงมักจะหลบสายตา หรือกระพริบตาบ่อยอย่างไม่รู้ตัว ในชีวิตจริงลองสังเกตเวลาคนพูดกับคุณด้วยความจริงใจ สายตาของเขาจะเต็มไปด้วยความมั่นคงไม่หวั่นไหวไม่หลบเลี่ยง แต่ถ้ามีบางอย่างผิดปกติ เช่นสบตาแค่เสี้ยววินาทีแล้วเบือนหนี หรือกระพริบตาทีๆขณะพูดเรื่องสำคัญ นั่นคือสัญญาณเตือนที่คุณควรเก็บไว้พิจารณาอย่างเงียบๆ ข้อ สอง ฟังน้ำเสียง น้ำเสียงคือเงาสะท้อนของจิตใจ เสียงของคนที่มั่นคงจะหนักแน่นลื่นไหลมีจังหวะเป็นธรรมชาติ แต่คนที่โกหกหรือไม่มั่นใจมักจะมีเสียงสั่นเครือพูดเร็วผิดปกติ หรือสูงกว่าปกติแบบไม่ตั้งใจ ตัวอย่างง่ายๆ คือเวลาคุณถามใครเรื่องที่เขาโกหก สังเกตน้ำเสียงตอนเขาตอบ ถ้าเขามั่นใจจริงเขาจะตอบด้วยเสียงนิ่งเรียบ แต่ถ้าไม่ น้ำเสียงจะเร่งรีบหรือเบาแผ่วราวกับไม่อยากให้คุณจับได้ ข้อ สาม สังเกตท่าทาง ภาษากาย คือสิ่งที่ปากโกหกได้แต่ร่างกายโกหกไม่ได้ คนที่ใจสงบจะนั่งนิ่งท่าทางสบายเป็นธรรมชาติ ขณะที่คนมีพิรุธจะมีอาการเช่นกอดอกถอยหลังขยับมือไม้อย่างกระสับกระส่าย ในสนามเจรจาใหญ่ๆนักธุรกิจมือเก๋าจะสังเกตมือแขนไหล่ของคู่เจรจาก่อนฟังคำพูดเสียอีก เพราะท่าทางจะบอกว่าอีกฝ่ายกำลังซ่อนอะไรบางอย่างไว้หรือไม่ ข้อ สี่ พูดน้อยฟังมาก ยิ่งเราพูดน้อยลงเท่าไหร่ เราจะยิ่งได้ยินความจริงมากขึ้นเท่านั้น การฟังเปิดโอกาสให้เราเก็บข้อมูลเก็บอารมณ์ของคนตรงหน้าอย่างละเอียด คนที่พูดมากมักจะเผลอเปิดเผยสิ่งที่ไม่ควรพูด และการฟังอย่างเงียบๆยังทำให้คู่สนทนารู้สึกกดดันแบบเงียบๆจนเผลอหลุดความจริงออกมา ข้อ ห้า ถามย้อนกลับ การถามย้อนคือดาบสองคมที่ตัดผ่านการเสแสร้งได้อย่างเฉียบคม เมื่อคุณถามเรื่องหนึ่งแล้วในเวลาต่อมาถามเรื่องเดียวกันแต่เปลี่ยนรูปแบบ คนที่พูดจริงจะตอบสอดคล้องกันทุกครั้ง แต่คนที่โกหกจะเริ่มสับสน และเผยจุดอ่อนออกมาโดยไม่รู้ตัว ข้อ หก ทดสอบด้วยเรื่องเล็ก คนส่วนใหญ่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงผ่านเรื่องเล็กๆ โดยไม่รู้ตัว การทดสอบความจริงใจหรือความซื่อสัตย์ไม่จำเป็นต้องใช้เรื่องใหญ่โต เพียงเรื่องเล็กน้อยเช่นการยืมเงินเล็กๆน้อยๆ การช่วยเหลือในสิ่งเล็ก ฮ่าฮ่าถ้าเขาใส่ใจในเรื่องเล็กๆไม่ทำให้คุณผิดหวังมีแนวโน้มสูงว่าในเรื่องใหญ่เขาก็จะเชื่อถือได้แต่ถ้าแค่เรื่องเล็กๆเขายังเอาเปรียบหรือเพิกเฉยไม่เห็นค่าก็ยากนักที่เขาจะยืนหยัดอยู่ข้างคุณในยามวิกฤตข้อ เจ็ด ใช้ความเงียบกดดัน ความเงียบเป็นอาวุธลับที่ทรงพลังกว่าถ้อยคำมากมายเมื่อเราเงียบ คนที่มีความผิดในใจจะรู้สึกอึดอัดกระสับกระส่าย พวกเขาจะพยายามรีบพูดรีบอธิบายพยายามเติมความเงียบเพราะทนแรงกดดันไม่ไหวในสนามเจรจาหรือตอนซักถามบางครั้ง การเงียบสัก ห้าร้อยสิบ วินาทีหลังเขาพูดจบจะทำให้คนตรงหน้าเผลอพูดความจริงออกมาเองโดยที่เราไม่ต้องถามอะไรเพิ่มเลยข้อ แปด สังเกตการเลือกคำพูดคำพูดที่เลือกใช้สะท้อนสภาพจิตใจอย่างลึกซึ้งคนที่ซื่อสัตย์จะพูดตรงไปตรงมาเรียบง่ายในขณะที่คนมีเล่ห์เหลี่ยมมักจะใช้คำพูดประหลาดประหลาดเช่นพูดตามตรงนะขอสาบานเลยหรือเชื่อผมเถอะอยู่บ่อยครั้งเพราะพวกเขารู้ตัวว่ากำลังพูดสิ่งที่ไม่ตรงกับใจ จึงต้องพยายามเสริมถ้อยคำ เพื่อให้ดูน่าเชื่อถือมากขึ้นการสังเกตคำที่เขาย้ำและคำที่เขาเลี่ยงคือกุญแจสำคัญในการจับใจคนข้อ เก้า ดูพฤติกรรมยามคับขันความจริงใจที่แท้ไม่ได้วัดตอนที่ทุกอย่างราบรื่นแต่ต้องวัดในวันที่มีแรงกดดันมีปัญหาหรือมีภัยคุกคามเวลาคนเจอปัญหาใหญ่ๆเช่นเสียผลประโยชน์ ถูกกล่าวหาถูกกดดัน นิสัยที่แท้จริงจะเผยออกมาโดยไม่สามารถซ่อนได้คนที่ดีจริงจะยังคงซื่อสัตย์อดทนและรับผิดชอบแต่คนที่แสร้งดีมักจะเผยธาตุแท้ออกมาอย่างหมดเปลือกข้อ สิบ เชื่อครึ่งฟังครึ่งขงเบ้งเคยกล่าวไว้ว่าคำพูดของคนเหมือนแม่น้ำที่มีทั้งตื้นและลึกอย่ารีบด่วนเชื่อสิ่งที่ได้ยินทั้งหมดไม่ว่าจะหวานหูหรือร้ายกาจเพียงใดแต่ควรฟังด้วยใจที่สงบนิ่งประเมินจากหลายด้านทั้งกิริยาท่าทางและประวัติที่ผ่านมาในชีวิตจริง คนที่ทำงานใหญ่หรือคนที่คบหาคนจำนวนมากมักไม่ตัดสินใครด้วยคำพูดคำเดียวแต่ใช้เวลาใช้การสังเกตและดูผลลัพธ์จริงๆข้อ สิบเอ็ด ดูเพื่อนฝูงคนเราเลือกคบเพื่อนที่มีจริตและใจคล้ายกัน ถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นคนแบบไหนให้ดูเพื่อนรอบตัวเขาถ้าเพื่อนของเขาเต็มไปด้วยคนไร้คุณธรรมพูดจาเล่ห์เหลี่ยมเห็นแก่ตัวมีโอกาสสูงมากที่ตัวเขาเองก็จะไม่ต่างกันนักแต่ถ้าเพื่อนของเขาเป็นคนจริงใจมีคุณค่ามีความรับผิดชอบก็มีแนวโน้มว่าตัวเขาจะมีใจดีงามในระดับหนึ่งเช่นกันข้อ สิบสอง ทดสอบความอดทน ความอดทนคือเครื่องวัดน้ำหนักใจของคนในวันที่ชีวิตไม่ได้ดั่งใจคนที่มีเจตนาไม่ดีจะหมดความอดทนง่ายโวยวายด่าหรือทำร้ายคนอื่นแต่คนที่ใจมั่นคงแม้ตกอยู่ในความลำบากก็ยังมีเมตตาอดกลั้น และรักษาความดีไว้ได้ ตัวอย่างง่ายๆ คือลองปล่อยให้สถานการณ์บางอย่างล่าช้าลองดูว่าเขาจะโกรธหรือใจเย็น แค่นี้ คุณก็จะเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขาได้ชัดเจน ข้อ สิบสาม สังเกตสายตาขณะโกหก เวลาคนโกหกสมองต้องทำงานหนักกว่าปกติ เพราะต้องคิดเนื้อเรื่องใหม่ และพยายามรักษาหน้าตาให้น่าเชื่อ ผลที่ตามมาคือดวงตาจะไม่เป็นธรรมชาติ เช่นกระพริบถี่จ้องตาแรงเกินไปหรือหลบสายตา หากคุณฝึกสังเกตสายตาคนระหว่างพูดเรื่องสำคัญ คุณจะเริ่มจับได้ทันทีว่า ประโยคไหนมาจากใจและประโยคไหนมาจากการสร้างเรื่อง ข้อ สิบสี่ อ่านจากความผิดปกติ ทุกการโกหกจะทิ้งร่องรอยเล็กๆ เสมอ เช่นคำพูดที่กวนการตอบไม่ตรงคำถามท่าทางผิดธรรมชาติ หรือการเปลี่ยนอารมณ์รวดเร็วผิดปกติ การจับสัญญาณผิดปกติพวกนี้ ต้องใช้ความนิ่ง และการฟังอย่างลึกซึ้ง ไม่ต้องรีบตัดสินแต่จดจำไว้แล้วสังเกตต่อเนื่อง ความจริงจะเผยออกมาเอง ข้อ สิบห้า ฟังสิ่งที่เขาไม่พูด ในบางครั้งสิ่งที่คนไม่พูด บอกความจริงได้มากกว่าสิ่งที่เขาพูดออกมา เช่นหากคุณถามถึงอดีตที่สำคัญ แต่เขาหลีกเลี่ยงการตอบหรือเปลี่ยนเรื่องทันที นั่นคือสัญญาณว่ามีบางสิ่งที่เขาไม่อยากให้คุณรู้ การฟังระหว่างบรรทัด จึงสำคัญไม่น้อยกว่าการฟังคำพูดโดยตรง ข้อ สิบหก สังเกตการตอบสนองต่อคำชมและคำวิจารณ์ นิสัยคนจะเผยออกมาเวลาถูกชมและถูกตำหนิ คนที่นิสัยดีจริงจะไม่หลงระเริงกับคำชม และจะรับคำวิจารณ์ด้วยความสงบน้อมรับเพื่อปรับปรุงตัว แต่คนที่ซ่อนนิสัยไม่ดีมักจะมีสองพฤติกรรมที่เห็นชัด คือ เวลาได้รับคำชมจะโอ้อวดเกินเหตุพูดเชิงเหยียดคนอื่น เวลาโดนวิจารณ์จะโกรธโมโหตอบโต้หรือบ่ายเบี่ยงทันที ตัวอย่างเช่นลองให้คำติเล็กๆดูเช่น ตรงนี้ถ้าแก้ไขนิดหนึ่งน่าจะดีขึ้นนะ ดูว่าเขาจะขอบคุณหรือตอบโต้กลับมา นี่แหละ เครื่องวัดจิตใจคนที่แม่นยำที่สุด ข้อ สิบเจ็ด วัดใจด้วยผลประโยชน์ เวลามีผลประโยชน์มหาศาลลอยมา จะเห็นได้ชัดว่าใครมีศีลธรรม และใครพร้อมจะทรยศเพื่อผลของตน การสังเกตการเคลื่อนไหวของคนในสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเงิน อำนาจหรือผลประโยชน์อื่น ฮ่าฮ่าจะเผยให้เห็นท่าแท้ของเขาแบบที่การพูดคุยธรรมดาไม่สามารถทำได้ ในประวัติศาสตร์สามก๊กขงเบ้งเคยใช้แผนวางผลประโยชน์ล่อคนทรยศ และสามารถคัดกรองผู้ภักดีได้อย่างแม่นยำ ข้อ สิบแปด จับสัญญาณซ้ำ ฮ่าฮ่าคนที่เสแสร้งสามารถแกล้งทำได้สักพัก แต่หากคุณอดทนเฝ้าดูนานๆ จะเริ่มเห็นรูปแบบบางอย่างซ้ำๆ เช่น หลอกลวงเรื่องเล็กๆ ซ้ำซาก พูดขัดแย้งกับตัวเองบ่อยครั้ง มีพฤติกรรมซ้ำๆที่ทำร้ายคนอื่นในยามไม่รู้ตัว อย่าเพิ่งตัดสินใจจากความรู้สึกเพียงครั้งเดียว แต่ให้สังเกตพฤติกรรมซ้ำๆแล้วค่อยสรุปตัวตนของเขาอย่างเยือกเย็น ข้อ สิบเก้ เก้า ทดสอบด้วยเวลา เวลาเป็นเครื่องมือคัดกรองคนที่แม่นยำที่สุด คนที่ตั้งใจดีจริงจะไม่เปลี่ยนแปลงแม้เวลาผ่านไปนาน แต่คนที่แกล้งทำดีเพื่อหวังผลมักจะเผยนิสัยที่แท้ออกมาเมื่อเวลาล่วงเลย ในชีวิตจริงอย่ารีบผูกมิตรลึกซึ้งกับใครในเวลาอันสั้น ปล่อยให้กาลเวลาค่อยๆเปิดเผยตัวตนของพวกเขา คนดีแท้ยิ่งคบยิ่งสบายใจ คนไม่ดียิ่งคบยิ่งเหนื่อย และเสียพลังชีวิต ข้อ ยี่สิบ เชื่อเซนส์ตัวเอง ท้ายที่สุด แม้วิธีการวิเคราะห์ต่างๆ จะมีความสำคัญ แต่สิ่งที่แม่นยำที่สุดก็คือเซนส์หรือสัญชาตญาณของคุณเอง หากคุณพบว่าแม้เขาพูดจาดีทำตัวดี แต่ใจคุณกลับรู้สึกตังหงิดหงิดไม่สบายใจ ให้เชื่อความรู้สึกนั้นไว้ก่อน เพราะจิตใจของมนุษย์สามารถรับรู้พลังงานที่ลึกกว่าคำพูดและท่าทาง การฝึกสังเกตคนต้องควบคู่ไปกับการฝึกฟังเสียงลึกๆ ในใจตัวเองด้วย การรู้เท่าทันคนไม่ใช่เพื่อหวาดระแวงหรือมองโลกในแง่ร้าย แต่เพื่อปกป้องตัวเองและคนที่เรารัก ขงเบ้งไม่ได้อ่านใจคนเพื่อเอาเปรียบใคร แต่เพื่อเลือกมิตรแท้และตัดศัตรูอย่างสง่างาม หากคุณนำ ยี่สิบ จิตวิทยา เหล่านี้ไปฝึกใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่นานคุณจะมองคนได้ทะลุขึ้นเข้าใจโลกชัดขึ้น และสำเร็จในเส้นทางของตัวเองอย่างมั่นคงและสง่างาม ขอให้คุณเป็นคนหนึ่งที่อ่านใจคนได้อย่างขงเบ้ง และก้าวสู่ความสำเร็จด้วยสติปัญญาและเมตตา